ใครมีปัญหานี้บ้างคะ คือ รู้สึกว่าสับสนระหว่างการใช้ชีวิตในทางโลก ก็อยากจะประสบความสำเร็จในทางธรรมด้วยนะคะ ครูเอน่าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหานี้มาก่อนนะคะ และไม่สามารถที่จะออกจากวังวนนี้นะคะ ก็เลยใช้ชีวิตแบบสุดโต่งสองขั้วนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าการที่เราได้ทำงานเต็มที่ การที่เราได้รับผิดชอบหน้าที่เต็มที่เนี่ย การทำหน้าที่ทางโลกให้ดีที่สุดนะคะ แต่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ และไม่รู้ทันอารมณ์ของตัวเองในแต่ละวันในการทำงานที่ติดต่อประสานงานกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าหรือว่าบุคคลต่างๆ เราจะต้องทำงานด้วยนะคะทำให้รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ในการที่เราจะทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการงานที่มันมีคุณภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงสุดในด้านการงาน แต่เราล้มเหลวทางด้านจิตใจคือเราล้มเหลวทางด้านอารมณ์นะคะ เพราะว่าจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ จะโมโหง่าย โกรธง่าย แล้วก็หงุดหงิดง่าย ขี้เบื่อ ขี้รำคาญนะคะ ก็มีความเชื่อว่าเราต้องไปบำบัดจิตใจที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยการเข้าคอร์สนั่งสมาธินะคะ ครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบนั่งสมาธินะคะ เราก็จะหาเวลาว่างจากการทำงานที่เราสุดโต่งแล้วเนี่ย ไปเพื่อที่จะพักผ่อนจิตใจนะคะ ไปเพื่อที่จะนั่งปฏิบัติธรรมเป็นเวลา 3 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน โดยที่ไม่พูดกับใครเลยนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยได้รับการรักษา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่เบิกบานมีความสุขนะคะ ตอนที่เราอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรม เราก็รู้สึกว่ามันสบายใจ รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขมันราบรื่นไปหมดเลยเราก็มีความหวังว่าการที่เรากลับไปทำงานเนี่ย เราต้องทำงานได้อย่างดีมากๆแน่ๆเลย พอเรากลับไปทำงาน เราก็จะควบคุมอารมณ์ได้ในระยะแรกเท่านั้นนะคะ ไม่เกิน 7 วัน แล้วเราก็จะกลับไปมีอารมณ์โกรธโมโหหงุดหงิดขี้รำคาญเหมือนเดิมนะคะ ความเชื่อนี้มันเลยทำให้เราเนี่ยแยกการใช้ชีวิตในเรื่องการทำงาน และการที่เราต้องการที่จะสงบทางจิตใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมออกจากกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ balance กันได้นะคะ มันยิ่งทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยยากมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการประสบความสำเร็จในด้านการงานและด้านการเงิน เราก็จะมุ่งหน้าในด้านการทำงานเพื่อที่จะให้สำเร็จในด้านการเงินให้มากที่สุด แต่เราจะล้มเหลวในการควบคุมอารมณ์และสภาวะทางจิตใจ นี่คือเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่มั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จในชีวิตสูงสุดแล้ว แต่รู้สึกว่าไม่เติมเต็มทางจิตใจนะคะ จนครูเองเนี่ย ก็มีคำถามกับตัวเองว่ามันไม่น่าจะใช่ สัจธรรมของการใช้ชีวิตไม่น่าจะเป็นแบบนี้ เลยมาศึกษาจริงจังว่าที่จริงแล้วอ่ะมันคืออะไรนะคะ ก็เลยได้คำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันในการทำงานในการหาเงิน ในการสร้างเนื้อสร้างตัวและทำให้ตัวเองร่ำรวยมั่งคั่งการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายเนี่ยมันสามารถที่จะควบคู่ไปกับการที่เราเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์และก็ปฏิบัติธรรมไปในชีวิตประจำวันในการทำงานการใช้ชีวิตจริงๆนอกวัดหรือนอกสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย ให้มันมีความสุขและสามารถประสบความสำเร็จ ในด้านการงานในด้านการเงิน ควบคู่กันไปด้วยได้นะคะเคล็ดลับของมันก็คือง่ายนิดเดียวเลยค่ะคีย์ของมันก็คือ เราแค่รักษา vibration หรือว่าคลื่นพลังงานแห่งความสุขของเรานะคะเราจับอารมณ์ของเราว่าสิ่งไหนที่มันทำให้เรามีความสุขสิ่งไหนที่มันทำให้เราอารมณ์ดีสิ่งนั้นน่ะเราควรจะทำเราควรจะต้องตัดสินใจเลือกทำในสิ่งนั้นนะคะคลื่นพลังงานแห่งความสุขคลื่นพลังงานที่เราอารมณ์ดีๆนั่นแหละมันคือคลื่นพลังงานเดียวกันกับคลื่นพลังงานความสำเร็จและพลังงานของเงินแล้วชีวิตเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยการรักษาระดับคลื่นพลังงานหรือว่ารักษาความสุขทางใจของเรานั่นเองใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางนะคะแล้วพบกันค่ะ